สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาเคาะประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับประเด็นเรื่องแรกที่เอามาเคาะกันนะครับก็คือการประกบคู่ในศึกยูโรปาลีกนะครับมีการประกาศยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็รอบรองชนะเลิศนะฮะ รวมทั้งวันเวลาก็มีการประกาศด้วยนะครับแต่ที่แน่แมนยูต้องทำศึกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายให้มันเรียบร้อยเสียก่อนนะครับแต่ว่า คงไม่น่าจะใช่ปัญหาเพราะว่า ในแมตช์แรกเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะทางลินมาได้5-0นะครับเพราะฉะนั้นน่าจะ ผ่านได้แบบง่ายๆนั่นแหละนะฮะแต่ว่า ทีมต่อไปแมนยูจะเจออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตามภาพนะครับ อันนี้ผมเอามาจากเว็บไซต์ของยูโรปาลีกเลยนะเขาแคปมานะครับ ก็มาเริ่มกันในคู่แรกกันก่อนก็จะมีเวิร์ฟบวกนะครับเจอกับชัคตาโดเนตนะฮะเวิร์ฟบวกกับชัคตาโดเนตนะฮะ ทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยจะไปพบกับแฟรงก์เฟิร์ตหรือว่า FC บาเซลนะครับ คู่ที่2นะครับลินส์เจอกับแมนยูนะฮะซึ่งดูแล้วก็มีแววว่าจะเป็นแมนยูนั่นแหละนะครับเพราะว่านัดแรกก็หายห่วงครับ ตุนสกอร์มาเยอะแมตช์ที่2ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็จะพบกับทางอิสตันบูลนะครับจากตุรกีหรือว่าโคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กนั่นเองนะครับนี่คือคู่ของเรานะฮะทีมใดทีมหนึ่งนี่แหละนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับ อินเตอร์มิลานนะครับจากอิตาลีแล้วก็เกตาเฟ่เนี่ยต้องเจอกันก่อนนะครับ แล้วพอผ่านไปได้เนี่ยต้องพบกับเรนเจอร์หรือว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมใดทีมหนึ่งนี่แหละนะครับ ส่วนคู่ที่4ครับก็เป็นโอลิมเปียกอสนะฮะหรือว่าวูฟแฮมตันเนี่ยจะต้องพบกับซีบีย่าหรือว่าโรม่านะครับก็ตามนั้นนะนี่คือ4คู่นะครับ นะที่รอดูกันว่าจะพบเจอใครนะครับส่วนรอบรองชนะเลิศเนี่ยเขาก็บอกว่าผู้ชนะคู่ที่4เนี่ยจะพบกับผู้ชนะคู่ที่2นั่นเองนะครับ ส่วนผู้ชนะคู่ที่3เนี่ยจะพบกับผู้ชนะคู่ที่1นะครับโปรแกรมยูโรปาลีกเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับใน รอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยก็คือวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 เดือนหน้านะครับแล้วก็ วันที่ 10 กับวันที่ 11 นะครับเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายวันที่ 5 วันที่ 6 เนี่ยจะเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะ วันที่ 10 11 เนี่ยจะเป็นรอบ 8 ทีมนะครับสุดท้าย 16 17 นะฮะก็จะเป็นรอบรองชนะเลิศส่วน 21 เนี่ยจะเป็นรอบชิงชนะเลิศที่โคโรนนะครับก็นี่คือการประกาศชัดเจนนะฮะตามนี้นะครับ นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับยูโรปาลีกนะครับ ก็ หลายๆสื่อนะครับได้มีการยกให้เราเนี่ยเป็นตัวเต็งนะครับเพราะว่าการประกบคู่ของเราเนี่ยถือว่า รอบต่อไปเนี่ยไม่ได้ยากนะครับแต่ว่าต้องรอดูกันแหละคือบางทีทีมเล็กๆเนี่ยก็สามารถชนะทีมใหญ่ๆได้เหมือนกันอย่าประมาทครับทีมเล็กๆที่เขาสามารถผ่านเข้ามาสู่รอบลึก ได้ขนาดนี้คือมันต้องมีดีแหละนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะเราประมาทไม่ได้ครับอย่างน้อยๆเราก็ต้องเน้นแหละนะครับในทุกๆเกมทุกๆรอบนั่นแหละนะครับ โอเคเอามาฝากกันครับในเรื่องของยูโรปาลีกนะประกาศยืนยันชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะฮะ ก็บรูโน่ครับล่าสุดเนี่ย ก็ผลงานทำได้แบบต่อเนื่องแล้วก็ยอดเยี่ยมแบบต่อเนื่องนะครับล่าสุดบรูโน่เนี่ยได้รับการยอมรับครับทั้งจากผลงานบนสนามแล้วก็ อิทธิพลต่อทีมด้วยนะครับในเรื่องของ โดยรวมแล้วกันที่เขาออกมาดีมาก ส่งผลให้แฟนบอลรวมถึงผู้สันทัดกรณีเนี่ยยกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนที่ผ่านมานะครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะก็นับว่าเป็นการประสบความสำเร็จ แบบต่อเนื่องของทางบรูโน่ครับทั้งช่วยทีมได้ทั้งในเรื่องของ ติดทีมยอดเยี่ยมบ้างแหละนะครับผลงานส่วนตัวก็ได้ด้วยนะครับก็ยอมรับกันจริงว่าผลงานก็ร้อนแรงแบบต่อเนื่องจริงๆนะครับ โอเคประมาณนี้ครับนะในเรื่องของทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของทางโซชานะครับ กับทางปอกบานะครับโซชาบอกว่าตอนนี้เขารู้สึกยินดีที่ได้เห็นปอกบาเนี่ยลงสนามอย่างมีความสุขให้กับทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับโซชาบอกว่าเราเนี่ยยังคงมีสัญญากับทางปอนะแล้วก็ผมพูดมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับว่าผมเนี่ยคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากเป็นสุดยอดนักเตะนะครับ หนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกนะฮะนั่นคือสิ่งที่ทางโซชากล่าวชมบ็อกบานะฮะที่ ในแมตช์ล่าสุดก็ทำประตูได้ด้วยแล้วก็มีอาการยิ้มแย้มแบบแฮปปี้กันเป็นอย่างมากด้วยนะฮะ รวมทั้งอีกเรื่องหนึ่งนะครับมีรายงานกันออกมาจากเทเลกราฟครับสื่อใหญ่ของอังกฤษครับ รายงานกันออกมาว่าโอเลกุนาโซชาเนี่ยได้มีการแจ้งไปยังเอ็ดวูดเวิร์ดครับรองประธานบริหารของทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเขาเนี่ยต้องการเสริมทัพ3รายด้วยกันในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งก็ไม่ทราบครับว่าเป็นใครนะ แต่ว่าว่ากันว่าเนี่ยมีตัวริมเส้นตัวปีกแล้วกันพูดกันง่ายๆก็ประมาณนี้ตัวริมเส้นนะฮะกองกลางตัวตรงกลางนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะฮะนั่นคือ3เป้าหมายที่โซชาน่าจะซื้อกันเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ มีใครบ้างครับตัวริมเส้นก็คาดการณ์กันเอาไว้ก่อนก็คือจาดอนซานโชแน่นอนนะครับที่เป็นเป้าหมายเบอร์1นะครับ แนวรับหลักๆเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีข่าวกับพวกคูริบาลี่มิลานสกิเนียเอาแบบข่าวชัดเจนแบบทุกวันก็2คนนี้นะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยได้ยินข่าวสักเท่าไหร่ ข่าวแบบมาไปนะครับแต่ว่า2คนนี้ข่าวบ่อยมาก แล้วก็กองกลางตัวตรงกลางเนี่ยก็จะได้เห็นว่าก่อนหน้านั้นมีจูดเบอร์ลิงแฮมนะครับแจ็คเกลิสก็ถือว่าอยู่ใน list รายชื่อที่สามารถเล่นกองกลางตัวตรงกลางได้ นะครับแล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์บีกที่ทางอาแจกยืนยันว่าแมนยูให้ความสนใจจริงนะครับนี่คือรายชื่อต่างๆนะครับที่มีข่าวเล่นกันออกมานะครับว่าโซชาของ3รายด้วยกันในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ยังไม่ยืนยันนะครับว่าจะเป็นใครนะครับแล้วก็ยังไม่ยืนยันว่าจะเป็นตำแหน่งไหนด้วยต้องรอดูกันแต่คือโซชาขอไปแล้วก็รอทางท่านเอ็ดเนี่ยเขาจะอนุมัตินะฮะว่าโอเคไหมนะครับในเรื่องของการเสริมทัพเงินพอไหมก็ต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องราวของแกรี่เนวิลนะครับ แกรี่เนวิลตำนานนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ออกมาหนุน3แนวรุกของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในณปัจจุบันนะครับว่าให้มีการก้าวขึ้นมาทำผลงานได้แบบยอดเยี่ยมในอนาคตเหมือนกับ3ประสานของทางลิเวอร์พูลครับก็คือมาร์กซิยาลแรดฟอร์ดแล้วก็เมสันกรีนวูดเนี่ยคือต้องยกระดับให้มันมากกว่านี้ให้ไปเทียบชั้นกับพวกโมซาร่ามาเน่เฟอร์มิโนอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถามกันตรงๆนะครับก็ตอบกันตรงๆว่าเนวิลเขาก็บอกว่าตอนนี้3แนวรุกของแมนยูเนี่ยยังไม่มีอะไรชัดเจนสักเท่าไหร่ถ้าเอาไปเทียบกับ3แนวรุกของทางลิเวอร์พูลเพราะว่า3แนวรุกของทางลิเวอร์พูลเนี่ยมันดูลงตัวแล้วนะครับแต่ว่า3แนวรุกของทางแมนยูเนี่ยมันต้องใช้เวลาครับแล้วเตะบางคนยังไม่ได้ลงแบบต่อเนื่องยังไม่ได้ลงแบบสม่ำเสมอแต่ก็ดูแล้วมีทรงที่ดีนะครับถ้าเกิดทั้ง3คนก็คือ3แนวรุกของทางแมนยูเนี่ยได้ลงสนามแบบต่อเนื่องกันไปหลังจากเนี้ยลงแบบถี่ยิบเลยอ่ะก็มีโอกาสไปเทียบชั้นกับ3แนวรุกของทางลิเวอร์พูลได้นะครับนั่นคือมุมมองของแกรี่ เนวิลนะ อยากให้3คนนี้ยกระดับให้มันต่อเนื่องกว่านี้นะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนักเตะบางคนอาจจะมีอาการบาดเจ็บนะฮะหรือว่าอาจจะมีฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวาอย่างเงี้ยมันก็ต้อง drop ไปก่อนแต่คือ3แนวรุกของทางลิเวอร์พูลเนี่ยมันฟอร์มมันโอเคมันต่อเนื่องไงอย่างเช่นของแมนยูอย่างเงี้ยถ้าเรามองกันเดี๋ยวก็มีบางเกมที่มาร์กซิยาลก็หายไปก็มีบางเกมที่แรดฟอร์ดก็ฟอร์มตกก็มีสลับกันฟอร์มตกอย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกันคือมันยังเด็กครับต้องใช้เวลาหน่อยในเรื่องของการปรับปรุงผลงานแต่ดูมีทรงไหมก็ดูมีทรงแน่นอนครับอย่างที่เนวิลว่านั่นแหละต้องว่ากันเกี่ยวกับอนาคตนะฮะในเรื่องนั้นนะครับ ก็น่าสนใจ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงนะครับในเรื่องของการย้ายทีมของเจสซี่ลินการ์ดนะครับ ตามรายงานจาก The Independent นะครับซึ่งเป็นสื่อใหญ่ของอังกฤษเลยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้มี3ทีมนะครับประมาณ 2-3 ทีมที่ให้ความสนใจเจสซี่ลินการ์ดนะครับก็คือเวสต์บอมมีเวสต์แฮมมีเอเวอร์ตันที่มองถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเจสซี่ลินการ์ดเข้าไปเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยได้มองถึงการคว้าตัวฟิลโจนด้วยแนวรับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะที่มีข่าวว่าเตรียมย้ายทีมนะครับซึ่งผมขอเพิ่มเติมหน่อยลินการ์ดเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมสูงครับเพราะว่ากูรูดังๆเนี่ยเขาวิเคราะห์กันออกมาว่า มันมีสัญญาณตั้งแต่ลินการ์ดเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงเอเย่นแล้วว่าเป็นมิโนเรล่ามันก็เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่านักเตะอาจจะคิดในเรื่องของอนาคตไว้แล้วว่าถ้าเกิดไปไม่รอด หรือว่าไม่ค่อยมีอนาคตกับทางแมนยูก็เตรียมย้ายได้เลยนะครับซึ่ง ดูทรงน่าจะไปลีกอิตาลีนะผมดูทรงแล้วนะครับแต่ว่าอังกฤษก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ละทีมก็น่าสนใจอย่างเช่นเอเวอร์ตันเวสต์แฮมนะฮะก็น่าสนใจนะครับก็ติดตามกันดูนะครับส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตารางคะแนนนะครับแล้วก็เรื่องของโปรแกรมการแข่งขันหลังจากนี้ครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับในเรื่องของตารางคะแนนอย่างที่ผมพูดไปหลังเกมนะครับคือตารางคะแนนตอนเนี้ย6อันดับเนี่ยมันมากให้ดูตั้งแต่3 4 5 6นะ1ถึง2เนี่ยมันขาดไปแล้วไม่ต้องนับก็ได้นะครับแต่ว่า3 4 5 6เนี่ยมันมากคะแนนมันบี้กันครับ นะแข่งเท่ากันครับ52 58 59แล้วก็60นะครับเฉพาะ3 4 5เนี่ยคือแพ้ไม่ได้ครับแพ้ปุ๊บแกว่งเลยเสมอก็น่าจะได้อยู่แต่ว่าอย่าแพ้อย่าสะดุดแล้วกัน อย่าเสมออย่าแพ้แล้วกันเอาชัวร์ๆก็ประมาณนี้คือทีมใดทีมหนึ่งแพ้หรือว่าสะดุดเนี่ย เรียบร้อยครับคืออาจจะโดนฉีกได้นะครับหรืออาจจะโดนแซงก็ได้ นะครับนั่นคือความมันจริงๆครับในช่วงโค้งสุดท้าย3 4 5เนี่ยโอ้โหมันจริงๆผมถึงบอกไงว่าตอนนี้เราก็ต้องเน้นจริงๆอ่ะในเรื่องของ การที่เราจะเตะนะครับในอีกไม่กี่แมตช์ข้างหน้านี้นะครับในช่วงโค้งสุดท้ายซึ่ง5เกมหลังจากนี้ เราถือว่าไม่หนักสักเท่าไหร่นะครับจะมีหนักก็คือเจอเชลซีใน FA ครับซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับตารางคะแนนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นบอลถ้วยสำหรับการเจอเชลซีแต่ว่าบอลในลีกเนี่ยเราต้องเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในบ้านนะครับก็ โอเคอาจจะ เจองานที่ไม่ได้หนักอะไรถ้าพูดกันตามตรงนะแต่ก็คือประมาทไม่ได้คริสตัลพาเลซครับไปเยือนเราก็เจอเวสต์แฮมนะครับในบ้านของเรานะฮะแล้วก็ ไปเยือนเลสเตอร์นี่แหละนะฮะคือว่ากันว่าอาจจะเป็นแมตช์ที่วัดเลยครับที่แบบเราจะได้โควต้าหรือเปล่าเราจะได้อันดับ4หรือเปล่าเพราะว่าเลสเตอร์เนี่ยถ้าเกิดอยู่ในลำดับที่4อยู่เนี่ยมันก็ต้องตัดแต้มกันละในเรื่องนั้นนะครับก็อาจจะหวังผลในเกมพบกับเลสเตอร์ก็ได้นะครับก็น่าสนใจมากครับในเรื่องของตารางคะแนนแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันนะครับส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับก็นี่ครับมันมีประเด็นตอนที่มาร์ซิยาลเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็ทำท่าไม่พอใจสักเท่าไหร่ นะฮะก็ให้เรามาดูสีหน้าครับตอนนี้คือมาร์ซิยาลเนี่ยมานั่งอยู่บนมานั่งสำรองแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ทำสีหน้าแบบ เซ็งๆอ่ะนะฮะแต่ว่าตอนเปลี่ยนตัวนี่สินะครับเจ้าตัวเนี่ยไม่สบ หน้าของทางโอเลกุนนาโซชาครับโซชาก็ยิ้มอยู่นะแต่ว่าเหมือนกับชัดเจนครับก็คือมาร์ซิยาลเนี่ยไม่พอใจจริงๆแหละ นะฮะแต่ว่าโซชาเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าเรื่องนั้นเนี่ยคือไม่มีอะไรครับไม่ได้มีดราม่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับแล้วก็ปัดข่าวลือที่ทางมาร์ซิยาลเนี่ยมีทัศนคติที่ไม่ค่อยโอเค หรือว่าปัดข่าวลือที่บอกว่ามาร์เซียลเนี่ยโมโหโซชาหลังเกมที่โดนเปลี่ยนตัวนะครับคืออารมณ์แบบนี้มันก็ต้องมีบ้างแต่ว่าเขาเคลียร์กันได้แล้วแหละนะฮะพอเข้าห้องแต่งตัวก็เคลียร์กันได้นะครับผมก็คิดว่าโซชายังไงเขาก็ให้มาร์เซียลลงเล่นเป็นตัวจริงต่อไปแต่ว่า อารมณ์ของมาร์เซียลอาจจะแบบเหมือนกับอารมณ์แบบเซ็งตัวเองด้วยที่ยิงไม่ได้นะครับมันมีจังหวะหนึ่งที่ยิงแล้วมันไปชนเสาชนคานนะฮะก็ คือมันก็เซ็งกันอยู่นะครับบวกๆกันไปแล้วก็มาเปลี่ยนตัวอะไรประมาณนั้นนะครับนะก็ คือนักเตะมันก็คาดหวังว่าอยากทำผลงานอยากอยู่เต็มเกมแหละแต่ว่าโซชาในมุมมองของทางโซชาเนี่ยก็คืออยากพักบ้างนะครับจะไปเล่นเต็มแล้วถ้าเกิดเจ็บมาล่ะนะครับมันก็นะไม่ใช่ผลดีต่อทีมด้วยนะครับแต่ว่าผมยังคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นตัวสำคัญโซชาก็ยังยืนยันครับว่าเป็นตัวสำคัญอยู่ดีนั่นแหละนะครับ เรื่องของการเกาเหลากันหรือว่ามีดราม่ากันหลังเกมก็ยุติกันได้เลยนะครับในเรื่องนั้นโซชายืนยันชัดเจนว่าไม่มีนะครับไม่มีเรื่องของการดราม่า ระหว่างโซชากับทางมาร์เซียลนะครับ ปิดท้ายกันครับเรื่องราวของโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับ ล่าสุดเนี่ยก็มีการกล่าวชมเมสันกรีนวูดอีกแล้วนะครับที่เจ้าเด็กคนนี้ก็ยิงประตูได้อีกแล้วนะครับในเกมพบกับทางแอสตันวิลล่าซึ่งทางโรบินฟานเพอร์ซี่เนี่ยก็มีการคอมเมนต์สั้นๆนะครับผ่านโซเชียลว่า ทางเจ้าหนูรายนี้นะครับมีดีทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาประมาณว่าเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาเนี่ยไม่มีปัญหาสำหรับเมสันกรีนวูดอ่ะสามารถจัดการได้หมดนะครับคือบอกกันตามตรงเนี่ยก็หมายถึงว่าเมสันกรีนวูดเนี่ยทำประตูได้ทั้ง2เท้าอ่ะนะครับโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับนะแล้วก็นี่คือสิ่งที่โรบินฟานเพอร์ซี่กล่าวชมอีกแล้วนะครับรู้สึกแบบจะชอบจริงอ่ะนะฮะเนี่ยฮะก็สิ่งที่โรบินฟานเพอร์ซี่มาคอมเมนต์นะครับนะในโลกโซเชียลกันแล้วก็แฟนบอลก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจนะครับเอาฝากกันแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ